แต่ในบทว่ามูเลนี้ท่านประสงค์เอาที่ใกล้เพราะฉะนั้นพึงเห็นใจความในคำนี้อย่างนี้ว่าที่ใกล้ต้นไม้สะเดาอันนเลรุยักษ์สิงแล้ว ได้ยินว่าต้นสะเดานั้นน่ารื่นรมน่าเลื่อมใส ทำท่าเหมือนเป็นเจ้าใหญ่แห่งต้นไม้มากมายมีอยู่ในที่ซึ่งถึงพร้อมด้วยทางไปทางมาไม่ไกลเมืองนั้น ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปเมืองเวรัญชา เมื่อจะประทับอยู่ในสถานที่อันสมควรจึงประทับอยู่ณที่ใกล้คือส่วนภายใต้แห่งต้นไม้นั้น เพราะเหตุนั้นท่านพระบาลีจึงกล่าวว่าเสด็จประทับอยู่ที่โคนต้นสะเดาที่นเรรุยักษ์สิงอยู่ใกล้เมืองเวรัญชา หากจะมีคำทักท้วงในข้อนั้นว่าถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่เมืองเวรัญชาก่อน คำว่าที่โคนต้นสะเดาซึ่งนเรรุยักษ์สิงอยู่อันพระบาลีเถระไม่ควรกล่าว ถ้าเสด็จประทับอยู่ที่โคนต้นสะเดาซึ่งนเรรุยักษ์สิงอยู่นั้น คำว่าที่เมืองเวรัญชาท่านก็ไม่ควรกล่าวเพราะว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่อาจเสด็จประทับอยู่ในสองตำบลพร้อมๆกันโดยสมัยเดียวกันนั้นได้ แต่คำว่า เวรัญชายังวิหรตินเลรุปุจิมันทมูเลนั้นบัณฑิตไม่พึงเห็นอย่างนั้นเลย ข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วไม่ใช่หรือว่าบทว่าเวรัญชายังเป็นสัตตมีวิภัตติลงในอรรถว่าใกล้ เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อเสด็จประทับอยู่ที่โคนต้นสะเดาซึ่งณเรรุยักษ์สิงห์ ในที่ใกล้แห่งเมืองเวรัญชา ท่านพระบาลีเถระจึงกล่าวว่าเสด็จประทับอยู่ที่โคนต้นสะเดาซึ่งนเรรุยักษ์สิงห์ใกล้เมืองเวรัญชา แม้ในพระบาลีประเทศนี้เหมือนอย่างฝูงโคทั้งหลายเมื่อเที่ยวไปในที่ใกล้แห่งแม่น้ำคงคาและยมุนาเป็นต้น ชนทั้งหลายย่อมกล่าวว่าเที่ยวไปใกล้แม่น้ำคงคาเที่ยวไปใกล้แม่น้ำยมุนาฉะนั้น ในคำว่าเวรัญชายังวิหรตินเรรุปุจิมันทมูเลนี้บัณฑิตพึงทราบอัตโยชนา โดยในมีอาทิอย่างนี้ว่าจึงอยู่คำว่าเวรัญชา มีอันแสดงโคจรคามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นประโยชน์ คำว่านเลรุปุจิมันทมูเล มีอันแสดงสถานเป็นที่อยู่อันสมควรแก่บรรพชิตเป็นประโยชน์ ท่านพระบาลีเถระ แสดงการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำการอนุเคราะห์พวกคฤหัสถ์ ในบรรดาคำระบุทั้งสองนั้นด้วยคำระบุว่าเวรัญชา แสดงการที่ทรงอนุเคราะห์บรรพชิตด้วยคำระบุว่านเรรุปุจิมันทมูเล อันหนึ่ง แสดงความเว้นอัตตกิลมัฏฐานุโยคเพราะการรับปัจจัยด้วยคำระบุต้น แสดงอุทาหรณ์แห่งอุบายในการเว้นกามสุขลิกานุโยคเพราะละวัตถุกามเสียด้วยคำละบุหลัง อันหนึ่งแสดงการที่พระผู้มีพระภาคทรงประกอบยิ่งด้วยธรรมเทศนาด้วยคำระบุต้น แสดงการที่พระผู้มีพระภาคทรงน้อมไปเพื่อวิเวกด้วยคำละบุหลัง